สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอหัวเว่ยนะคะ ymax นะคะ อันนี้คือจอใหญ่มากนี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่ามือ <laughs> เนาะเจ็ดนิ้วเลยนะคะ รุ่นนี้ การติดก็ตามนี้เลยตาม รหัสหน้าจอลูกค้าให้มาเนาะก็คือสัมผัสเล่นได้หมดแต่ว่าจอมันแตกนะคะ จอทัชสกรีนแตกนะ อันนี้เราก็จะมาเป่ายกออกเนาะเผื่อไว้วันไหนมีกระจกเราก็จะได้ไปลอกนะคะ แต่รุ่นนี้แบบเพิ่งจะเคยเจอนะ เปลี่ยนครั้งแรกเลยนะสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบไม่ได้ขายหน้าร้านเยอะอะเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วลองแกะเลยนะคะ จอก็รุ่นนี้ก็ใช้เฉพาะ รุ่นเขาเองนะ ใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้ อืม ถอดซิมลึกๆ เอาถอดซิมออกก่อนนะคะ มาดูว่ามือจะแงะออกหรือเปล่า คือเราไม่เคยแกะรุ่นเนี้ย ส่องฝาหลังดูก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าโครงมันค่อนข้างที่จะแข็ง ถ้าโครงมันแข็งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นน็อตใต้ฝาหลัง จอใหญ่มากจริงๆด้วยน็อตอยู่ใต้ฝาหลัง หวิดมือแตกเลยนะ <laughs> ถ้าไม่ผ่าฝาหลังออกนี่ไปยกเลยเนี่ยโอ้โห เนี่ย รุ่นที่ไม่เคยแกะนะมันก็จะแปลกๆนิดนึง กาวแน่นมาก นี่ค่ะ จอเขาใหญ่จริงๆ นี่นะคะ กาวแบบแน่นมากๆ ต้องค่อยๆแงะออก คือเครื่องมันใหญ่ แล้วก็กาวแน่น มือเราเล็กไปเลย โอเค นี่นะคะ นี่ก็คือจะเป็นแพรสแกนลายนิ้วมือ นี่ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน จะได้ถอดแพรออกได้นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเครื่องในไทยมีขายหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกาว นะคะ ดึงออกเลยก็ได้ ไล่ลอกออก อ่ะ เสร็จแล้วเรามาถอดน็อตเลยนะคะ อันนี้มาถอดน็อตก่อนค่ะ คือน็อตแบบเยอะมาก แม่เหล็กอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ อันนี้มันมีน็อตติดมาตัวหนึ่งนะ อันนี้น็อตตัวขาวจะอยู่ตรงกลาง น็อตสีเหลืองจะอยู่หัวขอบ น็อตมันจะมีสองสี ตัวขาวเหมือนจะสั้นกว่านิดนึงนี่เครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะคะเนี่ย เราว่าน่าจะเป็นเครื่องที่มาจาก ไม่ใช่เครื่องในไทยเนี่ย แต่ก็โชคดีหน่อยที่มันมีอะไหล่ขายเนาะโอเค ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถอดฝาหลังกันค่ะ โห เมื่อกี้ลองแงะเลยไม่ขยับเลย <laughs> เพราะว่าเป็นแกะครั้งแรกเนาะ มันก็จะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ก็ต้องค่อยๆดู วิธีแกะมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้คือแพรอะไรหลุดเอ่ย นี่ คือแกะมาหลุดติด หลุดติดมาเลยนะอันนี้ กล้องก็หลุดด้วย เดี๋ยวเราต้องถอดกล้องใส่ อันนี้เราถอดแบตเตอรี่ออกใส่ใหม่ก่อนนะอืมซิงค์ล็อกเขาแบบแน่นอะ อันนี้ถอดแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นแพรจอแน่เลยนี่ เดี๋ยวเราจะเทสจอใหม่ดูก่อนนะคะ ว่าจอใหม่ติดหรือเปล่า ymax เจ็ดจุดสิบสอง นิ้ว นี่ค่ะ จอเขาใหญ่จริงๆ ทัชสกรีน อันนี้ทัชสกรีนยังไม่ได้ต่อแพรนะคะ เราต้องมาต่อใส่เอง แล้วก็ตัวที่ติดกันช็อตนี่เราต้องติดกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ให้ติดกันไว้ด้วยนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เราเทสก่อน เพราะจอมันใหญ่นะ เพราะถ้าเราใส่แล้วมันใช้งานไม่ได้ มันจะ ได้ไม่ต้องรื้อ โอเค จอติดอยู่ ติดแล้วสัมผัสได้หรือเปล่า ต้องลองเทสดูก่อน อ่ะ ทีนี้โครงหลังเมื่อกี้เนี่ยที่เราแกะออกมา เพราะตรงนี้มันมีคล้ายๆว่าเป็นเหมือนกาวอะ แล้วมันก็เลยติดออกมาด้วย เราก็ต้องถอดออกนะคะ ถอดแล้วไปใส่ กล้องไว้ รอเครื่องบูตก่อน โอเคค่ะ สัมผัสได้ สีจอสวยมากเลย โอเคค่ะ ถอดแบตออกเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดการ เป่าเอาจอออกเนาะ อันนี้หยกจะเป่าออก พยายามจะไม่ให้จอมันแตกนะคะ เผื่อจะเอาไว้เล่ลอกกระจกได้ อันนี้ พยายามเล็งหามุมก่อน ไม่รู้ว่าจะผ่าจากจุดไหน เพราะว่าตรงนี้ก็คือเละมากอะ จะลอกจากมุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน อู้แต่ว่าร้อน ขอบขอบไม่มา ได้มุมนี้ ย่องดูแพรก่อนนะ จอเขาก็ค่อนข้างที่จะบางเนาะ จอบางมากๆเลย เมื่อกี้เหมือนรูดมาแบบง่ายๆเลยนะ แต่เมื่อกี้มันเข้าชั้นจอไปเนาะ เดี๋ยวลองเทสดูก่อน แต่บางจริงๆนะเนี่ย ชื่อ โอเค อันนี้กล้องหลังใส่ไว้ก่อน ดูเศษฝุ่นเศษกระจกหน้าเนาะ เศษกระจกอันเก่า อันนี้พวกนี้ต้องเก็บเศษออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกาวไม่ได้ โอเคค่ะ อันนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่จอใหม่ค่ะ เมื่อกี้เราเทสแล้วทัชสกรีนใช้งานได้นะคะ นี่เราก็จะประกบโครงหลัง เดี๋ยวเทสอีกทีก่อนค่อยใส่น็อตเนาะ เพราะว่าจอมันใหญ่ เผื่อใช้งานไม่ได้เราจะไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกบ่อยๆ เพราะตอนเทสไม่เป็น พอประกบแล้วจอสั่น ทีนี้เราก็มาดูว่าเราใส่แพรแน่นดีหรือเปล่า ดูว่ามันจะสั่นน้อยลงไหม อืม อืม สั่นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ปิดเครื่อง
ลองปิดแล้วเปิดใหม่ก่อนเนาะ ต้องมาดูว่าอาการที่จอมันสั่นเมื่อกี้เราปิดแล้วเปิดใหม่มันจะหายหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้มันสั่นแบบค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ว่าตอนเทสมันไม่ได้สั่น ถ้าเวลาเราเทสจอถ้าอาการไม่ชัวร์เราอย่าไปติดกาวเนาะ ถ้ามันยังไม่ได้ติดกาวเรายังสามารถเอาไปเคลมได้ ได้อยู่เลยรอสักพักเดี๋ยวเราปล่อยให้มันหายก่อนแล้วค่อยติดกาวเนาะ วันนี้ลูกค้าใกล้จะมารับแล้ว จะประกบไว้ก่อนนะคะ ทีนี้น็อตเมื่อกี้เราจำได้หรือเปล่าว่ามันมีสีไหนบ้างนะคะ มันมีตัวหนึ่งอันนี้ที่ไม่ใช่มันติดมากับแม่เหล็ก น็อตมันจะมีสองสีนะคะ สีทองกับสีขาว ตัวสีทองก็จะเป็นตัวยาว สีขาวจะเป็นตัวสั้น สีตัวสั้นจะล็อกตรงขอบ อันนี้ก็ยังดีนะเขาใส่ทำเป็นสีมาให้ดูง่ายขึ้นหน่อยเนาะ ว่าเบอร์มันไม่เท่ากัน โอเค ก่อนที่จะติดกาวก็มาเทสว่าจอหายสั่นหรือยังเนาะ เห็นไหมสั่นน้อยลงแล้ว ใกล้จะปกติแล้วเนาะ เหลืออีกนิดเดียว อันนี้คือพลาสติกด้านข้างมันบังเซ็นเซอร์นะคะ อีตรงเซ็นเซอร์มีอะไรบังหรือเปล่า นี่ค่ะ นี่เริ่มจะนิ่งแล้วเมื่อกี้มันแบบมันกระตุกมันสั่นเยอะเลยเนาะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะติดกาว เทสให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้หน้าจอจะติดทีหลังนะคะ เราจะติด อ้าว <laughs> ประกบเรียบร้อยแล้วลืมใส่ซิงค์ล็อกแบต โอ้ย น็อตก็ยิ่งน้อยๆซะเมื่อไหร่ละเนี่ย <laughs> ตายแล้ว ว่าทำไมเราลืมอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย ซิงค์เขามีอยู่อันหนึ่งก็ดันลืมใส่ของเขาซะงั้นน่ะ ซิงค์ล็อกเรียบร้อยแล้ว โอเค สปีดเลยทีนี้ ยิ่งรีบๆดันลืมซะได้เนาะ ตัวสุดท้ายก็จะใส่ล็อกกับฝาหลังนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ใส่ซะแบบเสร็จเรียบร้อยเลย ลืมใส่ซิงล็อกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดกาวได้เลยค่ะ ติดกาวฝาหลังก่อนเลย ติดกาวฝาหลังแล้วก็หน้าจอเนาะ อันนี้ฝาหลังติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาติดกาวหน้าจอค่ะ หน้าจอก็ใส่ตามร่องเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็รัดหนังยางไว้เนาะ รอกาวแห้งก็ใช้งานได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการเปลี่ยนหน้าจอหัวเว่ย ymax เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ร้าน NongYhok Mobile ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ